ถ้าวันนี้คุณพยายาม วิ่งหาวิ่งไล่ล่าความร่ำรวยนะคะหรือว่าพยายามทำงานหนักเพื่อที่จะร่ำรวยวันนี้ครูเอว่าอยากจะให้ความกระจ่างกับคุณตรงนี้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราทุกคนเนี่ยมีความร่ำรวยอยู่รอบๆตัวเราอยู่ในตัวเราเนี่ยอยู่ในชีวิตเราอะเสมอแล้วก็เยอะด้วยอันแรกเลยคนที่มีความหวังคือคนที่ร่ำรวยค่ะยังไงรู้ไหมคะเมื่อไหร่ที่คุณเจอสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่และคุณยังคงมีความหวังคุณยังคงหวังหวังว่ามันจะดีขึ้นคุณมีความหวังเมื่อไหร่ที่คุณมีความหวังอะค่ะเท่ากับว่าคุณเชื่อว่าโลกนี้มันไม่มีความขาดแคลนคุณจะมีได้อีกคุณจะสำเร็จได้อีกคุณจะไปต่อได้อีกนั่นแหละค่ะความร่ำรวยที่คุณอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแล้วก็สองการที่คุณได้ทำในสิ่งที่คุณรักนี่ถือเป็นความร่ำรวยอย่างมหาศาลนะคะเพราะคุณรู้ไหมว่ามีคนหลายคนนะคะที่ทุกวันน่ะต้องทำในสิ่งที่เขาไม่รักอ่ะเพียงเพื่อหารายได้มาแบบว่ายังชีพอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าวันนี้คุณได้ทำสิ่งที่คุณรักแล้วคุณก็มีเงินที่แบบดูแลชีวิตตัวเองดูแลชีวิตคนที่คุณรักด้วยโอ้โหนั่นคุณร่ำรวยมหาศาลเลยนะคะไม่ต้องเอาเงินไปซื้อแบบว่าซื้อเวลาหรือซื้ออะไรที่เติมความสุขให้ตัวเองเนื่องจากตัวเองทำสิ่งที่ไม่ได้รักมาตลอดทั้งวันอะไรแบบนี้ฉะนั้นลองเช็คตัวเองนะคะว่าคุณกำลังทำในสิ่งที่คุณรักไหมถ้าใช่จงบอกตัวเองค่ะว่าโอ้โหฉันนี่มหาเศรษฐีชัดๆข้อสาม ถ้าหากว่าคุณมีจิตใจที่อบอ้อมอารีเปิดกว้างนั่นคือคุณเป็นคนที่ร่ำรวยแล้วค่ะเพราะว่าคนที่ร่ำรวยจากโลกภายในเลยจริงๆอะค่ะเขาจะกล้าที่จะแบ่งปันแม้ว่าเขาไม่ได้แบ่งปันเป็นเงินเป็นทรัพย์สินนะคะแต่เขาจะแบ่งปันไอเดียแบ่งปันความสุขแบ่งปันความคิดสร้างสรรค์แบ่งปันความหวังแบ่งปันพลังใจค่ะแค่เนี้ยคุณก็เป็นคนที่ร่ำรวยมหาศาลคนหนึ่งแล้วลองเช็คตัวเองดูนะคะว่าสามอย่างเนี้ยคุณมีอย่างไหนบ้างที่เข้าทางคุณแล้วคอมเมนต์มาบอกครูด้วยนะคะครูรออ่านเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะครูเอว่าสุรัญญาธรรมสุนทรสวัสดีค่ะ